มึงยอมรับซะว่ามึงกับกูคายอ้อ
ขอต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อที่ลบหลู่ไม่ได้ นี่คือทีมนักแสดงจากคายอ้อ ลบหลู่ศรัทธา อาถรรพ์เริ่มจากพระเอกของเรา เน็กนริพลใยอิ่ม รับบทเคน ชายหนุ่มผู้กลับบ้านเกิด และเผชิญหน้ากับบางสิ่งที่ไม่ควรยุ่ง ต่อมาตูมตามยุทธนาเปื้องกลาง รับบทผู้จัดการหวัด ผู้จัดการสายฮาที่ดันเจอเรื่องขนหัวลุก เบล นิพาดาขันเงิน รับบทคำแพง หญิงสาวลึกลับ ผู้เตือนทุกคนว่าอย่าลบหลู่ การทศนันท์รับบทเดี่ยว เพื่อนสนิทสุดกล้าบ้าบินที่ไม่เชื่อเรื่องผี อ๋อมแอมละไมแสงทอง รับบทแหวว สายขำ สายปั่น ที่อาจเป็นคนแรกที่เห็นบางอย่าง ทิพวรรณอิมสาร รับบทเกต หญิงสาวผู้ซ่อนความลับไว้ในเงา ออฟ สุรพลทองด้วง รับบทชัย ผู้รู้ในหมู่บ้านที่พยายามห้ามทุกคนก่อนสาย บอสโจ ยมนินนามวงศา รับบทหัวหน้าโจ คนที่รู้ว่าอาถรรพ์นี้เล่นของจริง อุ๋งอิง รัตนาพรหอมหวน รับบทอุ๋งอิง เด็กสาวไร้เดียงสาที่รู้มากกว่าที่พูด และสุดท้าย ยายอ้อ โดยบุญช่วงดาเหลา หญิงชราเจ้าของพิธีคายอ้อที่ไม่มีใครควรลบหลู่ นี่คือทีมนักแสดงทั้งหมดที่พร้อมจะพาคุณไปพบกับศรัทธาที่ไม่ควรท้าทายครับ
ลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์ 17 กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ อย่าเชื่อจนกว่าสิ